สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้พี่น้อง บรรยากาศยามกลางคืนนะคะ น่ากลัวไหม มืดๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้ำอยู่ที่หน้านิวเชียนสยามนะคะมื้อนี้น้ำสิพาพี่น้อง มาเบิ่งสถานีรถไฟฟ้า สนามไชเนาะทุกคนเนาะ แบบเปิดโล่งเลยเด้พี่น้อง เปิดโล่งสิเนาะบ่มีหลังคาเด้อพี่น้อง ไม่มีหลังคานะคะ เนี่ยลงสิเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิลงไปใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สถานีสยามไชรถไฟฟ้าใต้ดินนี่น้ำได้มารอบนี้เป็นรอบที่สองเนาะ รอบแรกบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ารอบที่สองนี่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องว่าสวยอ่าว่าสวยงามส่ำใดเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังสิลงไปใต้ดินเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าเขาเจ้าจะเปิดโล่งสินะพี่น้อง ข้างบนจะบ่มีไอ้ไอ้หยังก็เขาเจ้าเอิ้นหลังคาเนาะพี่น้อง เนี่ยลงไปจั่งซี้เลยทุกคน อ่า สถานีสยามไชนี่ก็เป็นสถานีที่สวยเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่น้ำมา น้ำก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าข้างล่างนี่สวยงามส่ำใด ตอนนี้เราก็กำลังลงไปข้างล่างเนาะพี่น้องเขาเจ้าเปิดโล่งสิเลยทุกคนเนี่ยบ่มีหลังคาเนาะย่างมาตั้งแต่สี่แยก สี่แยกสนามหลวงพี่น้องมาฮอดเอ่อสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วนะคะ นิวเชียนสยาม เดินทางบ่อยพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายน้ำจะนั่งแต่รถไฟฟ้าเนาะ โอ้ทางนั้นเพิ่นมีไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม นำเนาะทุกคนคักขนาดพี่น้อง สถานีนี่บอกเลยเป็นสถานีที่สวยงามพี่น้องเอ้ยน้ำก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศหรือว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าข้างล่างนี่จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงตั้นเอ่อถึงใต้ถึงอิหยังเกาะชั้นที่สองเนาะของใต้ดินแล้วนะ โอ้พี่น้องเห็นบ่เพิ่นแต่งงามงามพี่น้องเอ้ยน้ำก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วนะคะ ทุกคนนี่เพิ่นแต่งงามงามพี่น้องเอ้ยนี่เนาะบันไดทางขึ้นอันนี้นี่ทางลงเนาะเดี๋ยวเราสิไปซื้อตั๋วกันเลยทุกคนเดินทางเนี่ยพี่น้องงามแฮงงามแฮงนะคะ สถานีสยามไชเขาเจ้าแต่งแบบคล้ายๆกำแพงวัดเลยพี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้อง เนี่ยก็จะจะเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่งงามงาม
各位乘客请注意，电梯运行中，请握紧扶手，看管好您的小孩，请不要在电梯内蹲坐、走动和奔跑。谢谢您的合作。
อันนี้ก็ก็จะขึ้นมาแต่ใต้ดินเนาะพี่น้องงามแฮงพี่น้องเอ้ยสถานีนี่นะบอกเลยช่วงนี้นะเวลาเวลาประมาณสองทุ่มคนก็บ่ค่อยหลายพี่น้องแต่ว่ากลางเว็นน่ะคนหลายงามแฮงทุกคนขอรีวิวนะคะเผื่อคนที่บ่เคยมาสิได้เห็นเนาะว่าสวยงามส่ำใดนะทุกคนงามแฮงพี่น้องเบิ่งว้าพี่น้องเอ้ยเข้ามาข้างในนี่ก็เย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออ๋อเนี่ยใหญ่แฮงโอ้ออกทางนี้ก็ได้พี่น้องโอ้น้ำบ่เคยออกทางนี้เนาะบ่รู้ว่าออกทางนี้ไปทะลุทางใดเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายหั้นจะออกแต่ทางนั้นแล้วก็เข้าแต่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยโอ้เราลงทางนี้ก็ได้เนาะพี่น้องโอ้ลงได้สองทางเด้อทุกคนโอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะลงไปใต้ดิน
Please use the passengers and stay
อ้าทุกคนงามแฮงคล้ายๆคือวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก
ได้เบิ่งเวลาก็คันบ่เชื่อสองทุ่มปลายฮอดห้องมื้อนี้ก็สิประมาณสามทุ่มพู้นแหละทุกคนเลยเขาเจ้าแต่งงามอีหลีพี่น้องอ้าที่โธ่โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนั่งรถไฟกันนะคะทุกคนแทบบ่อยากเชื่อเนาะพี่น้องเนาะว่าอันนี้คือสถานีรถไฟฟ้านะคะสวยงามเกินคำบรรยาย
ผู้โดยสารโปรดทราบ เรื่องการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย
ไป ลง
กรุณายืนจากราวบันได และระวังมือบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง และขณะกระโดดการนั่ง เดิน หรือวิ่ง ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน
โอ้พี่น้องยังลงไปอีกได้นี่นะป้าทุกคนตอนนี้ลงมาอยู่ชั้นสามพี่น้องชั้นสามเดี๋ยวได้นี่ป้าต้องลงไปอีกพี่น้องป้าลึกมากทุกคนสถานีบอกเลยว่าลึกมากทุกคนเลยป้าที่โต ไปแล้วรถไฟ ช่วงกลางคืนคนบ่ค่อยหลาย เราจะไป เราต้องผ่านสุขุมวิทใช่ไหมทุกคน นี่เราต้องไปทางนี้นะคะ ชานชาลาที่สองขากลับ ป้า แทบบ่อยากเชื่อสายตาพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะ ลึกแฮงพี่น้องเอ้ยสถานีนี่นะ บอกเลย ลงบันไดมาประมาณสี่ชั้น
และกรุณา
สี่ห้าชั้นนี่แหละพี่น้อง
ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน
คนก็บ่ค่อยหลายนะจ๊ะ เดึกแล้วพี่น้องเอ้ย คนเลยบ่ค่อยหลาย
Take care of your children.
ว้าที่โต
Walk or run while using
ทางนั้นก็ขึ้นได้แล้วก็ออกได้เนาะพี่น้อง ทางพุ่นก็มีบันไดเลื่อน
乘客请注意，电梯运行中
สังเกตในหน้าจอก็ได้เนาะพี่น้องเนาะว่ารถไฟสิมาจักนาที เพิ่นก็จะเขียนบอกว่าอีกสองนาทีเนาะ
坐、走动和奔跑。
เนี่ย คักๆพี่น้องเอ้ย
谢谢您的合作。
สวยงามแฮง ทางนี้ก็จะชานชาลาที่หนึ่งก็คือจะไปท่าพระบางหว้าภาษีเจริญนะคะ ถ้าชานชาลาที่สองก็ไปวัดมังกรสีลมแล้วก็สุขุมวิทนะคะทุกคน คักแฮงพี่น้อง อู้สถานีนี่เนี่ยบอกเลย เห็นแล้วก็อดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย งามแฮง
วางสิ่งของหรือสัมภาระ
คนบ่ค่อยหลาย เดึกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
และหากพบสิ่งของใดๆที่ไม่มีเจ้าของ ที่สถานีหรือภายในรถไฟฟ้า
ถ้าเบิ่งรถไฟหมุนมาเด้อพี่น้องเด้อ หมุนดินมา
สถานีทันที ขอบคุณครับ
โอ้รถไฟมาแล้วพี่น้อง โอ้ทางฝั่งพุ่นเนาะบ่แม่นฝั่งพี้ ฝั่งพุ่น ฝั่งพุ่นมาแล้วพู้น คนบ่ค่อยหลายปานใด
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยโดยรวม ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่านในการตรวจค้นวัตถุ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะสิขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ อ๋อฝั่งนี้มาแล้ว เดินทางแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ได้ ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รถไฟฟ้าใต้ดิน